สวัสดีค่ะ ดิฉันจันธนาค่ะ เป็นตัวแทนจำหน่ายผลิตภัณฑ์เสริมอาหารของบริษัทดีเน็ตเวิร์คค่ะ และเป็นเจ้าของเพจศูนย์แก้ปัญหากระดูกและข้อกล้ามเนื้อเส้นเอ็นค่ะ ซึ่งจริงๆแล้วทางบริษัทของเรานะคะมีผลิตภัณฑ์มากกว่า 30 รายการค่ะ ให้ดูแลในเรื่องของ10 ระบบของร่างกายนะคะ แต่หลักๆแล้วในเพจของเราเนี่ยนะคะ จะดูแลในเรื่องอาการของกล้ามเนื้อสะโพกหนีบเส้นประสาทนะคะ หรืออาการของหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาท ตั้งแต่ กระดูกคอทับเส้นประสาท กระดูกเอวทับเส้นประสาท แล้วก็ในเรื่องของชาปลายมือปลายเท้านะคะ แล้วก็กลุ่มอาการของออฟฟิศซินโดรมนะคะ ของเรามีข้อดีหลายอย่างนะคะ คือเป็นสารสกัดนวัตกรรมจากธรรมชาติค่ะ ไม่ต้องกลัวว่าทานแล้วจะมีผลกระทบกับตับกับไตเราไหมคะ หรือแม้แต่อาการระคายเคืองกระเพาะอาหารแต่อย่างใดนะคะ เพราะว่าของเราเป็นสารสกัดโมเลกุลเล็ก ร่างกายสามารถดูดซึมเข้าไปใช้ได้หมดนะคะ ถึงไม่ทิ้งสารตกค้างในร่างกายแต่อย่างใดนะคะ แล้วสิ่งที่ให้ท่านสังเกตได้ง่ายๆนะคะ ถ้าท่านสั่งซื้อจากเราหรือตัวแทนท่านไหนก็แล้วแต่นะคะ ให้สังเกตได้ง่ายๆว่าท่านได้ของแท้แน่นอนก็คือหนึ่งเลยการห่อหุ้มนะคะ ในการห่อหุ้มของผลิตภัณฑ์แต่ละกล่องของเราเนี่ยจะมีการห่อหุ้มเป็นอย่างดีนะคะ จะไม่มีการแกะกล่องแต่อย่างใดนะคะ จะไม่มีการแกะกล่องแต่อย่างใดค่ะ จะเป็นแบบนี้นะคะ ลักษณะห่อหุ้มด้วยพลาสติกแน่นเป็นอย่างดีนะคะ และก็ด้านล่างของกล่องนะคะ ก็จะเป็นวันปีที่ผลิตวันหมดอายุนะคะ ทุกกล่องจะมีแบบนี้ค่ะ แล้วด้านบนของกล่องนะคะ ก็จะเป็นชื่อของผลิตภัณฑ์นั้นๆ ที่ท่านสั่งซื้อไปนะคะ แล้วก็จะเป็นหัวมุมตรงนี้ก็จะเป็น QR code ค่ะ จะเป็น QR code ของทุกกล่องจะมี QR code นะคะ แล้วก็ด้านข้างนะคะ ก็จะเป็นสัญลักษณ์ของ ทางบริษัทนะคะ จะเป็นโลโก้นั่นเอง สองข้างเลยนะคะ ค่ะ เนาะ แล้วก็ด้านหลังของกล่องก็จะเป็นส่วนผสมของผลิตภัณฑ์นั้นๆนะคะ อย่างเช่น The Office มีสารสกัด 14 ชนิดใน 1 เม็ดนะคะ ก็จะมี ให้เห็น ทั้งหมดตรงนี้นะคะ ใส่มาทั้งหมดตรงนี้ แล้วก็ด้านล่างตรงนี้ก็จะเป็น เลขที่จดแจ้ง ของทุกกล่องนะคะ เลขที่จดแจ้ง แล้วก็มีเครื่องหมายฮาลาลนะคะ แล้วก็มี GMP รองรับทุกกล่องนะคะ เพื่อให้ท่านมั่นใจว่าผลิตภัณฑ์ที่ท่านสั่งไปเนี่ย มีหน่วยงานตรวจสอบเป็นที่เรียบร้อย ให้ท่านมั่นใจว่าผลิตภัณฑ์ของเราทุกกล่องหรือทุกรายการเนี่ยนะคะ ท่านได้รับของดีแน่นอนค่ะ ท่านได้รับของดีแน่นอนให้ความมั่นใจได้เพราะว่าของเราเนี่ย เป็นสารสกัดจากธรรมชาติซึ่งจะช่วยดูแล แล้วค่อยฟื้นฟูสุขภาพนะคะเพราะว่าร่างกายของคนเราเนี่ย จริงๆร่างกายของคนเราทุกวันนี้ที่เจ็บที่ป่วยเนี่ยมันเกิดจากความเสื่อมใช่ไหมคะตรงนี้ผลิตภัณฑ์ของเราตรงนี้เป็นการเข้าไปช่วยฟื้นฟูอาการของท่านจะค่อยๆดีขึ้นค่ะอาการของท่านจะค่อยๆดีขึ้นนะคะเพราะว่าได้รับการฟื้นฟูจากสารสกัดนวัตกรรมจากทางเรา ยังไงก็ดีขึ้นแน่นอนค่ะตรงนี้ให้ความมั่นใจนะคะค่ะแล้วคลิปต่อไปเป็ดจะมาให้ความรู้เกี่ยวกับสุขภาพในด้านอื่นๆเป็นคลิปสั้นๆต่อไปนะคะถ้าท่านชมคลิปนี้แล้ว ชอบนะคะกดติดตามกดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะค่ะบ๊ายบาย